ฮัลโหลน้องเพลงพิณสวัสดีครับผม ตอนนี้น้องเพลงพิณของเฮาโอ้ยเบิ่งทีละหน้าลูกข่อยคือหิวแท้เนาะ <laughs> เบิ่งสภาพ โอ้ยเบื่อจังเลยชีวิตนี้ฉันต้องทำอะไรนะครับผมนี่คือเด็กที่ตื่นเช้าๆนะครับผมก่อนสิไปหน้ามาหลังนั้นก็สิพาลูกของเฮานี่มาอาบน้ำซะก่อนทองเบสก็สิมากถ่าซ้ำยาสวยนะครับผมอาบน้ำให้น้องเพลงพิณวันนี้เราจะพาน้องเพลงพิณเดินทางกลับอำนาจเจริญนะครับผมไปเล่นบ้านอำนาจก่อนพี่น้องก็จัก 2-3 วันนะครับผมนี่ก่อนสิไปก็ต้องอาบน้ำแต่งตัวซะก่อนเด้อเพลงพิณเอ๋ย
ลูก
ข่อยเมื่อคืนจักนอนเต็งอิหยังพี่น้องเอ๋ยมดกัดหรือจังใดบุแก้มแดงอ่องต้องอยู่ฝั่งข้างซ้ายตอนนี้น้องเพลงพิณได้ของเล่นใหม่นะครับผมแนวดูดจันแท่นดูดนิ้วนะครับผมเหมือนถือว่าเป็นไม้อรวดมักไม้มันแม่เนาะเจ้าเนาะตอนนี้พร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับทุกคนเพลงพิณบ๊ายบายยาสวยยาสวยว่าโอ้ยบ๊ายบายก็เป็นว่าซั่นโอ้ยเอ็นดูสุดๆนะครับผมขึ้นรถก่อนบาดนี้มามามาเพลงพิณขึ้นรถเราจะเดินทางไปอำนาจเจริญแล้วนะครับผมหลังจากบ่ได้กลับโดนเพราะว่าทองเบสก็ยากกับงานนะครับผมช่วงนี้งานก็เยอะนิดหน่อยนะครับผมผุนตาทองใสก็กำลังนั่งซ่อมหลานหน่อยเหรียญหน่อยอยู่นะครับผมนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตาทองใสแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายตาทองใสกับบ๊ายบายลูกเดินทางปลอดภัยเด้อเพลงพิณเอ้ยหลังจากยกมือขึ้นบ๊ายบายแล้วนะครับผมยาสวยกลับมาเปิดประตูให้อย่างดีบ๊ายบายเพลงพิณไว้เจอกันใหม่นะคะนะครับบ๊ายบายย่าบ๊ายบายย่าสวยบ๊ายบายเด้อเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เด้อเดี๋ยวมาเล่นน้ำใหม่จ้าว่าซั่นนี่ก่อนสิไปหน้ามาหลังกระท่อมเบรกก็เลยมาเอาบิลค่าไฟก่อนอยู่บ้านอู้บ้านเฮานะครับผมอันติดกระจกแล้วได้พี่น้องผลเบิ่งได้เพลงพี่ของเฮาดูดจุกมักหลายดูดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับโอ้ยมักคักนะครับผมตอนนี้เราก็กำลังเดินทางเข้าอำนาจเจริญแล้วนะครับผมมาฮอดบ้านที่อำนาจแล้วนะครับผมบู๊ยเบิ่งของที่ละพี่น้องเต็มรถอะยะตอนนี้แม่นุ่นของเฮานะครับผมก็กำลังพาน้องเพลงพี่ของเฮาไปไหว้ปู่พญานาคอยู่นะครับผมหลังจากไหว้ปู่เสร็จแล้วแม่นุ่นของเฮาเฮ็ดอิหยังเนาะบัดอันตันน้องเพลงพิณไว้ก่อนเพราะว่าแม่นุ่นของเฮาก็กำลังสิเก็บของนะครับผมตันไว้ย่านตก <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังสิกินข้าวนะครับผมกำลังสิกินข้าวแซ่บๆนำกันครับน้องเพลงพิณกับหัวปิวเวิ้ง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 ตอนนี้แม่น้องของเฮาก็กำลังไขตำบักหุ่งอยู่นะครับผมทั้งไขตำบักหุ่งทั้งปั๊มนมอยู่โอ้แบบสู้ชีวิตครับผมทุกคนตอนนี้น้องเพลงพิณของเฮาก็นั่งเบิ่งพ่อเบสกินข้าวนะครับมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันครับผมตอนนี้น้องเพลงพิณของเฮาก็นั่งเฝ้านั่งเฝ้าข้าวหนึ่งกับเบิดนะครับผมกินข้าวแซ่บหลายนะครับผมนี่เพลงพิณกำลังสิฮ้องเพลงนะแสงตะเวนจ้าเป็นจังไดพ่อม่วนอยู่บ่บ่แม่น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 อันนี้คือกำลังดูดแทนนิ้วโป้นะครับผมตอนนี้พ่อเบสก็กำลังทำงานอยู่นะครับผมเพราะว่าหนีออกจากบ้านมาแล้วก็ต้องทำงานได้เหมือนกันนะครับผมเมนูของเขาเกิดลับนะครับผมทองเบสก็ทำงานไปน้องเพลงพิณก็หลับปุ๋ยแอะโอ้ย ทำไมมันง่วงอย่างนี้นะครับผม หลังจากนอนไปได้คราวหนึ่งนะครับผม ฟ้าฝนมาซะแล้ว บัดลมมาแล้ว บู๊ย เป็นตาย้านแท้น้อ เหมือนลมแบบแฮงครับผม หลังจากลมคราวหนึ่งนะครับผม พุ้นพายุเข้านะครับผม เมืองอุบลของเฮาก็กำลังสิท่วมแล้วล่ะครับผม ขอเป็นกำลังแรงใจ อย่าว่าขอเป็นกำลังแรงใจดอก เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อ เพราะว่าปีกายนี่ข้อยก็เก็บของ ปีนี้ข้อยก็ย้านได้เก็บของอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนสินอนนะครับผม เฮาก็ทา ปุ้ย พุ้นเด้ ทาเซรั่มก่อนพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย เอา ถู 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 พุ้นทาลิปสติก ลิปมันนะครับ เพื่อจะเฮาก็ปากบ่แห้งนะครับผม แล้วก็ทาคอนะครับผม ให้คอเฮาชุ่มชื้น พุ้นทาผิว ทาคงทาขา แล้วก็น้องเพลงพิณของเราก็ตื่นแล้วนะครับผม แอะ โอ้ เป็นไงพ่อ หนูสวยบ่ล่ะ ว่าซั่น ทองเบสก็เลยเปลี่ยนชุดนอนให้น้องเพลงพิณของเฮานะครับผม อิหยังเนาะ มันจับหยังเนาะอีหล่าเอ้ย เบิ่งแก้มติล่ะทุกคน แก้มของน้องนี่ได้มาจากไหนล่ะเนี่ย หลังจากน้องเพลงพิณของเฮาเปลี่ยนชุดแล้วนะครับผม ก็สิเตรียมตัวไปกินข้าวยามเดิกยามแลงกันนะครับผม ก่อนสิไปกินข้าวของเฮาก็ถ่ายรูปเซลฟี่ก่อน โอ้ บ่แม่นใส่นวมแท้เนาะเพลงพิณ เด็กติดนิ้วนะครับผม เฮาก็เลยแก้โดยวิธีนี่แหละของแท้นะครับผม นี่แม่นกของเฮาก็พาน้องเพลงพิณมากินข้าวข้างล่างนะครับผม มากินข้าวนำกันเด้อทุกคนเด้อ แนวกินมีแต่แนวเป็นตาแซ่บครับผม กินข้าวนำกันเด้อ พุ้นทอดหมูทอดไก่แล้วก็แกงเห็ดแซ่บๆ ครับพี่น้อง